สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับอาจารย์เอาสัมภาษณ์เพชรสยามก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างวันนี้
ครับพี่ครับสวัสดีครับผม ก็เสียดายมากครับวันนี้
เรามั่นใจว่าชนะ
เราก็มั่นใจว่าเราชนะครับ เพราะว่าเราก็
เราคิดว่าเราได้ลูกอะไรบ้างวันนี้
เดินจับเข่าครับ แล้วอาวุธเขามาเราก็ บังได้ทุกลูกครับ
ยกไหนที่เริ่มมั่นใจว่าชนะ
ก็ผมว่ามั่นใจทุกยกครับ เพราะว่า
ทุกยกใช่ไหม
เราก็ออกต่อเนื่องหมดเลยครับ
เออแล้วคู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ คิดว่าถือว่าเก่งเหมือนกันครับ แต่ก็
คือเราคิดว่าเราทำได้ดีกว่าเขา โดยเฉพาะเข่าไหมหรือ
ครับเข่าครับจับในเพราะว่า
อะไรประมาณนี้ จับในนี่เห็นเลยปะ
ก็ออกอาวุธได้ดีกว่า
น้ำหนักล่ะน้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่ครับ
ไม่มีปัญหาครับเช้า
เห็นว่าเมื่อเช้ารถนานนานปะ
ครึ่งชั่วโมงนิดเดียวเขาปั่นไปเองไงเขาปั่นไปเอง
ก็ อ๋อเหรอ ผ่านไปเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ไม่มี
ผ่านแล้วแต่ว่าไปกินอะไรกันนิดหน่อย
แสดงว่ายังต่อย122ได้
ต่อยได้ครับต่อยได้
ครับ
ถ้างั้นมีโอกาสแก้มือก็ได้น้ำหนักนี้ได้เลย
ก็ได้ครับ
มีอัดฉีดเท่าไหร่วันนี้
ก็วันนี้เกือบ300,000นะครับ
300,000โอ้โหเสียดายใช่ไหม
เสียดายมากเลยครับ
320,000เนาะประมาณ 300,000จากเจ้าของสีเสื้อก็200,000จาก
จากใครบ้างอาจารย์ เสียโต้ปะ
ที่บ้านอีกเสียโต้อีก
หลายคน
20,000หลายหลายคนครับ
ก็รวม 300,000นะเนาะ
ครับ ครับ300,000นิดหน่อยอ่ะ เสียดายครับเสียดายตรงนี้
อาจารย์มองลูกศิษย์ยังไงบ้างวันนี้มีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม
คือวันนี้โชคดีที่สุดแล้วครับดีเหมือนไฟที่แล้วดีเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
เพราะเราก็วางแผนไปแล้ว3 ยกก็คืออย่างที่ว่าอย่างที่เห็น
ครับ
พอยก4เราก็ต้องจับในเพราะมวยเราถนัดหลายอย่างหลากหลายมีหลากหลายกว่าลูกเตะซ้ายลูกในอะไร
อ่า อ่า
คิดว่าโอเคแล้วนะ
อ่า
แต่ในเมื่อกรรมการตัดสินนี่ก็โอเคยอมรับครับไม่เป็นไร
แล้ว คือเราคิดว่า จุดไหนที่เขาทำให้เขามั่นใจเราไปเสียลูกไหนคิดว่า
ก็ไม่เห็นมีข้อเสียนะครับ
ไม่มีนะ ไม่ได้มีเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เท่าที่ดูในสายตาตัวเอง5 ยกนะ
ครับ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 
ยก1 ยก2ยก3มันก็ธรรมดาน้องมวยมันยังไม่เร่งอะไรมากมาย
อ่า ครับครับ
ครับผมมันจะกินกันที่ปลายวงในเขาดูไปแล้วเขา
แล้ว อืม ครับ
น่าจะ สู้เราไม่ได้วงใน
แล้วเวทนี้ยังโอเคอยู่แล้วมีโอกาสที่จะ
โอเคครับ
ชิงแชมป์อะไรอย่างนี้ไหมลอง
ก็เป้าหมายก็อยากชิงแชมป์122 ปอนด์ช่อง 7ครับพูดไว้ตลอด
คือยังทำได้สบายๆเวทนี้
สบายๆครับผม
อ๋อ
อย่างที่เมื่อเช้าเขาก็ปั่นไปเอง
ครับผมอ่ะ
<laughs> วิ่งรถประมาณ30 นาทีกันนั่นเองครับ
ครับผมอะไรพูดกับแฟนมวยหน่อยครับอาจารย์
ครับก็ เต็มที่แล้วครับ
ครับผม
น้องเขาทำเต็มที่แล้วก็ในเมื่อกรรมการตัดสินวันนี้ก็โอเคครับยอมรับไม่เป็นไร
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะ
ครับเจอกันใหม่ครับก็พัก7
โอเคครับ
วันก็ซ้อมตามปกติครับผม
ซ้อมต่อเลยโอ้นี่ไม่แพ้ใครมากี่ไฟแล้วเนี่ย
ก็
4-5 ไฟแล้วนะ
ชนะ4 ไฟก็เสมอนัดนี้ก็เท่ากับ5 ไฟ
อ๋อ
ชนะไป4 ไฟต์แล้ว
เสมอ 1
4 ไฟเสมอ1ถ้า5 ไฟนี่ยังไม่แพ้ครับ
อ๋อโอเค
เสมอเพิ่งเคยเสมอ
เอาละ
เจ้าบ่าวเพิ่งเคยเสมอ
อ๋อไม่เสมอนานละ
ครับไม่เคยเสมอเลย
โอเค
ครับ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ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 
อีกตัว ครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับโชคดี
ไหนไอ้นั่นไปไหน
อยู่นู่นแล้ว